มาดูนะครับว่า eFootball อัปเดตนะครับ อัปเดตอะไรบ้าง ก็จะมีครับ ตำนานบาเยิร์นมิวนิกนะครับ โอ้โห ตำนานจริงๆ ตำนานบาเยิร์น มาดูนะครับว่ามีใครกันบ้าง ป๊าบ สวมปลอกแขนกัปตันทีมด้วยครับ อาร์เคนเตอร์ ไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกไหมนะครับ ในยิงไกลครึ่งสนามครับ น่าจะเป็นช็อตในตำนานนะครับ บาเยิร์น แล้วก็ นี่อีกครับ หนึ่งตัวของบาเยิร์นครับ ดีเชอร์อะไร ไม่รู้ จำไม่ได้ แล้วก็ จีเวนอีเบล ก็มีตัวดีครับ เป็นตำนานนะครับ ตำนานบาเยิร์นมิวนิก ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ อัปเดตเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานี่เองนะครับ ใช้ถึง สามสิบเอ็ด นะครับ สิงหานะครับ ก็ได้มาอีกหนึ่งนะครับ ได้ฟรีมานะครับ ก็จบลงไปครับสำหรับ การอัปเดตวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ